คำนวณไป2กระสอบก็80ลิตร2กระสอบ80ลิตรก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณน้องมีความใหญ่มากทุกคนดูสิมีความเหลือน้อยมากตัวนี้ที่เพื่อนๆถามมาว่าใส่น้ำแข็ง2กระสอบได้ไหมใช่ไหมทุกคนน้อง100ลิตรคือใส่ได้2กระสอบครึ่งนะแต่สรุปก็คือที่ถามมา2กระสอบใส่ได้ไหมคือใส่ได้ทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะ ดึงลงมาให้ดูนะน้องมีความใหญ่นะ ยกแบบใหญ่มากเราจะแกะข้างในให้ดูนะโอเคแกะข้างในให้ดูนะเอาตรงนี้หรือข้างล่าง
ข้างล่างนี่แหละตั้งพื้นเลย
ข้างล่างนี่ใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูเด้อแล้วก็สีขาวๆตรงนี้นี่คือแบบสติกเกอร์นะสามารถแกะออกได้เด้อไม่ใช่สีล้วนนะเพื่อนๆเนี่ยดึงออกได้ ป้าเป็นไงใหญ่มาก2กระสอบแหละแต่ว่าที่แอดมินเห็นเขาใช้งานอะเวลาแบบตลาดนัดหรือใช้งานอะไรใช่ไหมเขาจะเอากระสอบแบบแกะปากกระสอบแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้เลย1กระสอบตั้งแล้วก็2กระสอบหรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้แค่กระสอบหนึ่งเงี้ยก็ตั้งได้แล้วอีกครึ่งหนึ่งอะเอาเก็บพวกของอะของที่ไปตลาดนัดของขายกับข้าวอย่างเงี้ยเนื้อหมูเนื้ออะไรก็ใส่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็น้ำแข็งนี้ก็ได้น้ำแข็งแบบที่ไม่ได้เทลงนะเพื่อนน้ำแข็งที่มันอยู่ในกระสอบ ประมาณนี้เลยนี่รูระบายน้ำอยู่ข้างหลังนะ
ข้างล่าง
ข้างล่าง พิกัดด้านล่างเด้อ